ประเทศจีนบอกกับทั้งโลกมาตลอดครับว่าถึงแม้ว่าตัวเองจะเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจเนี่ยแต่ว่าทางด้านการทหาร ก็จะไม่พัฒนาให้ใหญ่โตจนกระทั่งมีความกลัวว่าจีนจะใช้ อิทธิฤทธิ์ทางด้านการทหารเนี่ยมาข่มขู่ประเทศอื่น แต่ว่าฟังรัฐมนตรีกลาโหมของจีนล่าสุดนี่ชักจะไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ ท่านเหลียงกวางเลี่ย ให้สัมภาษณ์สื่อจีนหลายสื่อครับบอกว่ามองไปข้างหน้า 5 ปีตามแผนพัฒนาของจีน 5 ปีซึ่งเพิ่งจะร่างเสร็จและจะเข้าไปสู่สภาประชาชนเนี่ย 2011 ถึง 2015 ในนั้นจะมีแผนพัฒนากองทัพด้วย แล้วรัฐมนตรีกลาโหมจีนบอกครับว่าการพัฒนาแสนยานุภาพทางทหารของจีนนั้นจะสอดคล้องต้องกันกับการก้าวไปข้างหน้าของทางเศรษฐกิจและสังคมของจีนซึ่งก็แปลว่าถ้าเศรษฐกิจของจีนใหญ่โตมากขึ้นมีส่วนพัวพันกับทั้งโลกมากขึ้น กองทัพจีนก็ต้องพัฒนาไปในทิศทางเดียวกันเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของจีนทั้งในประเทศและต่างประเทศ พูดอย่างนี้ก็ชัดเจนครับว่าคนที่คุมกำลังทหารของจีนวันนี้เนี่ยไม่ได้คิดอย่างนักการเมืองที่พยายามจะบอกว่าไม่ต้องกลัวว่าจีนจะมีพลังอำนาจทางทหารมากเกินไปแต่ว่าทางกองทัพโดยเฉพาะรัฐมนตรีกลาโหมจีนคนนี้บอกว่าถ้าจีนมีกองทัพที่ไม่สอดคล้องกับบทบาทของจีนในเวทีโลกจีนก็จะเป็นประเทศที่อ่อนแอจะไม่มีพลังจึงต้องมีการขยับขยายแต่ไม่บอกแน่ชัดครับว่าจะขยายไปทางไหนอย่างไรแต่ดูจากตัวเลขที่มีผู้คนวิเคราะห์แล้วเนี่ยก็เป็นห่วงเป็นใยครับว่าจีนนั้นทุ่มงบประมาณในการพัฒนากองทัพค่อนข้างจะคึกคักและใหญ่โตตัวเลขทางการอาจจะไม่มากแต่ว่า นักวิเคราะห์ที่มองจากข้างนอกก็เชื่อว่ารัฐบาลจีนนั้นอาจจะซ่อนตัวเลขไว้ในหลายด้านเพื่อจะไม่ให้ทั่วโลกตกใจว่า รัฐบาลจีนกำลังทุ่มเททรัพยากรทั้งเงินทองและบุคลากรเข้าไปในกองทัพตอนนี้จีนเนี่ยมีทหารทั้งหมด2 ล้านคน รัฐมนตรีกลาโหมท่านนี้แหละเหลียงกวางเลี่ยบอกว่า2 ล้านคนนี้ต้องเข้มแข็ง และ2 ล้านคนนี้จะต้องอยู่ในภาวะเตรียมพร้อม ถึงแม้ว่าตัวรัฐมนตรีกลาโหมจีนจะบอกว่าไม่เชื่อว่าจะมีสงครามใหญ่โตที่ทั้งประเทศจีนเนี่ยจะต้องเข้าไปทำสงครามด้วยแต่ก็เชื่อว่าอาจจะมีอุบัติเหตุหรือว่ามีภยันตรายทางด้านความมั่นคงที่กระทบจีนซึ่งอาจจะเป็นจุดๆในภูมิภาคนี้ซึ่งจีนมองข้ามไม่ได้ต้องเตรียมตัวเพื่อรับสถานการณ์นั้นตลอดเวลา จับตาให้ดีนะครับจีนไม่อยู่เฉยๆแน่เรื่อง สมรรถภาพ และแสนยานุภาพทางทหารกำลังไปจะไปอย่างเงียบหรือไปอย่างโฉงชางต้องดูจังหวะก้าวเดินของจีนครับ